บอสบิ๊กพูดแล้วค่ะว่าสาเหตุทำไมถึงต้องพูดออกสื่อ คือจั่งว่าถ้ามีเรื่องอิหยังหลังบ้านเกี่ยวกับศิลปิน คือจั่งว่าที่มันมีดราม่าขึ้นหน้าฟีดมาหว่างกี้นี่นะคะ เรื่องที่ว่าเพิ่นบอกให้ศิลปินคนหนึ่งมาซอยงาน แต่ศิลปินคนนั้นอ้างว่าบ่มีชุดนอนจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็เว้าออกสื่อเลยเด้อค่ะ แล้วบัดนี้ FC ก็ไปทักท้วงเพิ่นว่าเป็นหยังคือเว้าออกสื่อ คือบ่เคลียร์กันหลังบ้าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเว้าชัดเจนเลยค่ะว่า เพิ่นต้องออกมาเว้า ออกมาเว้าชี้แจงแถลงไขให้รู้กันเลยค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นเว้าความจริงตีแผ่ไปเลยค่ะ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าพนักงานเข้ามาเริ่มแรกแม่นบ่ คือจั่งแดนเซอร์เข้ามาหรือว่านักร้องเข้ามานี่ เพิ่นต้องคิดคอนเทนต์ คิดสตอรี่ให้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดน้อให้ FC นี่รู้จักคนคนนี้ รู้จักศิลปินคนนี้นะ เพิ่นก็เฮ็ด คือจั่งว่าแดนเซอร์นี่ เอ๊ะ อยากให้รู้จักน้องคนนี้ เพิ่นก็คิดสตอรี่เลยค่ะว่า ให้ถ่ายคลิปวิดีโอย่างลงมาจากรถจั่งซั้นจั่งซี้ อิหยังซี้นะค่ะ แล้วบัดนี้ FC จะให้เพิ่นคุยกันหลังบ้าน เคลียร์กันหลังบ้านได้จั่งใด เพราะว่าถ้าเพิ่นนี่ให้พนักงานคนใดออกแม่นบ่ สมมุติเพิ่นเชิญพนักงานคนนี้ออก เดี๋ยว FC ก็จะว่า เอ้ย สาเหตุทำไม ทำไมถึงได้ออก ต้นเหตุคืออะไร ทำไมปลายเหตุถึงเป็นอย่างนี้ จั่งซี้นี่นะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเว้าเลยค่ะว่า ค่ายเพิ่นนี่เป็นค่ายสื่อโซเชียล อิหยังก็ต้องออกโซเชียลจั่งซี้นะ ชี้แจงแถลงไขให้ FC ได้ฟังจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นมีเรื่องอิหยังน่ะ เพิ่นกะไลฟ์สดออกแถลงไขอิหยังเลยเด้พี่น้อง เพิ่นปากันกับเมียหรือว่าอิหยังซี้ กะทางโซเชียลเบิดเลย เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นอยู่ประเทศฟินแลนด์น่ะ เพิ่นเฮ็ดออกมาทางโซเชียลตลอดนะคะ แล้วบัดทีนี้คนกะรู้จักเพิ่นทางโซเชียลเด้บัดนี้ แล้วบัดนี้วงของเพิ่นโตเกียวมิวสิกนี่ มันดังมันปังทางโซเชียล แล้วเพิ่นสอนให้ลูกน้องทุกคนนี่เฮ็ดสื่อออนไลน์ เฮ็ดเพจ เฮ็ดหยังลงทางโซเชียล แล้วได้เงินทางเพจทางหยังนำค่ะ แล้วทุกคน FC เพิ่นเป็นฐาน FC เพิ่นแม่นบ่ ก็มารับชมชื่นชม เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเป็นลูกน้องโตเกียวมิวสิก ใส่นามสกุลโตเกียวมิวสิก ลูกน้องบอสบิ๊กจั่งซี้ เขาก็ไปติดตามจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมีอิหยังก็เลยแบบว่า เอาแบบว่าปังๆ ดังๆ อะไรก็แตกหักกันไปเลย อะไรอย่างนี้นะ สาเหตุอะไรอิหยังซี้นะคะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็ชัดเจนของเพิ่นเลยเด้อค่ะ ก็บ่ต้องอิหยังมากมายนะคะ คือฝรั่งเขาก็เฮ็ดจั่งซี้เด้พี่น้อง มีอิหยังก็เว้าแถลงออกไปเลยจั่งซี้นะเนาะค่ะ บ่ต้องไปเก็บอมพะนำไว้ เคลียร์กันหลังบ้าน เคลียร์กันหลังบ้านอิหยังซี้นะ คน FC จะได้รู้เลยว่าคนคนนี้เป็นยังไง พนักงานคนนี้เป็นยังไง เพราะว่าตอนเข้ามาใหม่ๆ บอสปั้น บอสผลักดันนะ บอสทำคลิป แต่ผู้ใดได้ถ่ายรูปร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ กะปังกะดังแล้วค่ะ อย่าสุว่าเถอะ เฮ็ดคลิปร่วมกันกับเพิ่นกะมีแสง เพราะว่าโตเพิ่นนั่นมีแสง แสงหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปังเพิ่นดังแม่นบ่ล่ะ ล่าสุดเพิ่นได้เป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมอีกนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC มากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย